อนี่
โอ้
มี
พญรุ่น
โทั่วทั่วที
พริกบ่ทันบ่
นี่ข้าวคั่วพี่น้อง
อย่าเผ็ด
นี่เป็นหอม
ต้นหอม ตำจักหน่อย หอมห่วยห่วยแล้วพี่น้อง
หอมข้าวคั่วเนาะ โอ้
เบิ่งนาวสุดท้าย
เปิดระบบ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกวันครับถึงอิสานบ้านดงน้อยแหละครับ เมื่อนี้พ่อน้อย เราได้อันของฝากไปหาพ่อรุ่นแม่ตู้ครับ ได้ฝาแล้วก็ขึ้นฮอดพ่อดองแม่ดองเลยให้ลูกสาวลูกเขยเอาไปส่งนำ
ปลาปลาแบบนี้เลยจ้ะ
ครับ
ได้ปลาตองสองตัวก็เลยเอาไว้ตัวนึงครับอันนี้ก็ไว้เอฟซูพี่น้องกินอยู่บ้านนี่แหละครับแต่ว่าอยู่ในกล่องนี้
อันนี้ครับ
ปลาตองตัวใหญ่ครับอยู่นี่
ครับผม นี่
กับมาหุ้งฮอลแลนด์นำครับ
ฮอลแลนด์
อันนี้กล้วยครับนี่
โอ้ย
แล้วก็ผมขออนุญาตแฟนครับเด้อครับเพราะว่าเงียบนี่ละส่งไปหาพ่อรุ่นนำเพราะว่ากบบ้านพ่อรุ่นหลาย
ครับ
บ้านพ่อน้อยมีหลายแต่กระจงไว้เยอะครับไว้สี่ห้าหลังครับ ก็ขออนุญาตเธอลูกเคยเอาไปเสื้อพุ่นนำครับพี่น้อง
ครับผม
พอได้อยู่ได้กินนำกันครับขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องครับ
นี่นะครับได้แนวอยู่ในกินกับไปฝากกันเนาะพ่อเนาะโอ
ใช่
วันนี้ก็
แฟ้นเขาอีสานบ้านดงน้อย
พ่อน้อยก็เราของไปซื้อรถซอยลูกก่อนครับ
ครับผม
ว่าเราไปส่งแต่เช้าปลาสดๆไปเลยได้ครับมื้อนี้
ครับ
อย่างดีดึกๆเอาห้องกล้องบางอย่างนี่แหละครับ
<laughs> จังพอกันอยู่อีสานมาหน่อยๆนะครับพี่น้องครับผม
วันนี้
สวัสดีครับผมรุ่ยอีสานบ้านน้อยครับ เที่ยงนี้มื้อนี้ก็มีของฝากของตอนครับ ต่ออยู่กับหมีตู่อยู่ช่วงนี้ครับ
จ้าสวัสดีจ้า อัน
มีของฝากของตอนกระถินน้อยครับเอ็ดมินเอามา ฝากมาตอนครับ
สวัสดีอีกรอบนึงครับพี่น้องครับผม
อืม
มาหอดแล้วครับหอดบ้านดงน้อยแล้วครับ
อืมพอแล้ว
ยังละไอ้เนี่ย
โอ้กล้วย
อ่ะอันนี้เป็นกล้วยที่อันตำปลูกตอนตำตอนตำแต่งงานไหมตัว
ว้าโธ่
ป้า
มาลูกดกแต่น้อ้ยน้อยมาคนลูกดก
โอ ย บัดคนคือบ่ได้แน่เนาะบัดกล้วยบ่ได้
นี่ครับ
ช่วงงวดก้อนก็มากินเมดวางได้ใดนี่เด้
เออ
โอ้เป็นหน่วยแล้วเนาะ
แล้วก็
กล้องยังละลูกนี่
ไม่ตู้เปิดบ้างไม่ตู้เอาอันนี้พยายามเบ็ดในตอนเช้าเลยได้ไม่ตู้
อ๋อ
เอาไม่ยังไอ้ปลาติ
อืม
แมนไม่ตู้เราเปิดเรื่องไม่ตู้
ยาไปสิปลาตัวเร็วไอ้หน้าคอนดาก็บอกมาน้ำเร็ว
เราเปิดแล้วครับเปิดเลย
ปลาปุ๋ยก็มาเปิดน้ำเนาะ
นี่นี่
โอ้
มี
พญรุ่น
ตัวตัว
ไอ้มันจังได้อยู่เบ็ดไอ้
เบ็ดดวงละห้าบาทดวงละ
ปลา
ฮะ
ดวงแง่ๆสุดเลยได้ไหมตัว
เขาเอิ้นปลาตองกายนี่ตำนี่
แม่นพ่อขันปลาตองธรรมดามันจะว่าบ่มีจุดนี่ครับ
ปลา
ไอ้แม่ถามเนี่ยเดี๋ยวแม่เบิ่งปากมันก่อน
อืม
ระวังเด้อปากปากมันคมเลยตัว
อืม
บ่ปากปาก
มันมันก่อหม่องไหนไอ้มันจังอยู่
ปากมันคมไหมตัวนี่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 ไหมตัวนี่
โอ้ย
เนี่ย
แม่นแม่น
ก่อมิน
ปลา
ระวังเด้อปากมันคมไหมตัวปากมันคม
มินเนี่ย
เขียวมันคมดีไหมตัว
อย่าอย่าบ่ต้องไปแง้มันออก
อย่าไปบาดได้มันสิบาดมือ
ปากปากมันคมอีหลี
ข่อยข่อยอยากรู้ว่ามันจังไดจังอยู่
ได้เจ้าปลายกขึ้นมือน่ะ
ไม่ตัวต้องยกขึ้น
เหรอพญรุ่นเบ็ดแหม
ว้ายมันมีเทคนิคเนาะ
เบ็ดดวงใหญ่ได้ไหมตัว
ดวงละคันละห้าบาทปลา
ป๊
ตัวใหญ่ตัว
พอรุ่นหูจะ
าด
เป่งเนาะ
บ่ว่าดินอยู่ในน้ำอยู่ยะอยู่ยะอยู่ยะเลยเด้
เนี่ย
พญรุ่น
แม่น
ปลาตะมันเนาะเบิ่งในพี่น้องเอ้ยใหญ่คักใหญ่เนี่ย
น้ำใสๆซะแล้วเนาะ
แม่นเห็นเห็นแบบดินยังคักเลย
โอ้สิบ่ สองโลกว่าบุญตีนี่ปานนี่เนาะ
ตัวนี้สองโลพอพอดีเลยพอดุล
เตี้ยปลาโถ
แม่นครับ
เรียกว่า
สดๆเลยได้ได้ได้ตอนเช้าได้พอนี่ครับ
อืม ปา
อื
ดโอ้โห
ม
ว่าก็มันมีตู้ทีมงานอิสาน
อุ๊ย
ไม่ดูจะไปเขี่ยมันสิบาดมือ
บ้านดงน้อยเด็กก็ดิ อย่าไปวนหาหมอมันต้องมีดโกนเด้อนะเจ้าอย่าไปหลอกกับ
เตี้ย
แม่นถ้ามีกด
มันเด้อเลยเออ
อ๋อ
ปากคมบ่ครับนี่แม่ตัว
วางซั่นติพ่อใหญ่รุ่นข้อยก็บ่เคย
ตัวตัว ปาด
อันอันนี้คือเขาจะบอกว่าเป็นจุดความอร่อยของมัน
จุดจุดขาวดำเนี่ย
แม่นครับ แม่นว่าใส่
ปะโทษปะโทษทอดกรอบแต่เรื่องนี้เนาะ
มื้อเช้าใส่ตีเหล็กอะ
อืมตีตัวไหนล่ะลูก
ข้างบนสามข้างล่างเจ็ดครับหนึ่ง
อืม
อืม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอ๋อ
แปด
เก้าสิบ
สิบสิบเอ็ด
แม่นครับมันมีมันมีอยู่สิบ
มันมีอีกตัวหนึ่งอะ
อืม
พอหน่อยแล้วเอาตัวใหญ่มาเหนียวตัวหน่อยไว้บ้าน
สิบ
อืม
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อน้อย
แต่ว่าก็ห่างกันขีดเดียวกับ
ขอบคุณหลายๆแม่ปัง
แม่นครับ
ติป๊
พ่อน้อยที่เอา
ตัวนี้สองโล
าดพ่อน้อย
มีของฝากของตอน
พ่อน้อยบ่สั่นติ
แต่ว่าที่เด็ดลืมบ่ได้พี่พี่พี่ทางพี่ทางหลังมีตู้พี่เอา
สั่นติป๊าด
ตัวปลาลงฟังเห็นได้
ออกมานะ
โอ้ข้อยละสั่นแทนพ่อน้อย
โอ้ย
ได้ตัวเดียวยังบ่พอเดี๋ยวรุ่น
เอ อ
ป๊าดเออๆ
ได้ได้อีกได้อีกตัวตัวหนึ่งโอ้ย
ปาโถ
เอาไม่ตัวอันนี้เป็นแงบ
นี่
อืม
พอดีแฟนคลับเพิ่นส่งมาให้พ่อน้อยนะครับ
เงียบ
แต่ว่าทาง้บ้านพ่อน้อยกบบ่ค่อยหลายปานใดนะครับหลายอยู่เด้ครับหลายอยู่
โอ โอ้ มื้อนั้นก็มีตู้ใดว่ามันได้คักอยู่เด้
ก็ได้เอามาสู่พ่อรุ่นใส่เพราะว่าอยู่บ้านเฮากบกบหลายแม่นบ่ครับก็
มันใส่พอดีล่ะ
อ๋ออ้ายมันสองชนิดตัวนี่ชนิดที่อันนี้ชนิดห่าง
แม่นแม่น
แม่อันนี้ใหญ่
เออ
ใหญ่กว้าง
อ๋อใหญ่กว่าไอ้พ่อ
หน่อย
เนี่ยครับ
ใหญ่รุ่น
อืม
แล้วก็
มีสองชนิด
โอ้ยพอดีเลย
นี่ครับ
พอดีพอดี
พอดี
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อน้อย
แฟนคลับเพิ่นส่งมาให้
พ่อน้อยเท่าทำมาให้แอดมินกับกฐินหน่อยมาเอากบรถบัดนี้
คันเดมือเขาไปเดาออก
บ๊ายบาย
ครับเพราะว่า
อันขอบคุณแฟนคลับเพิ่นนำแหน่ผู้เพิ่นส่งมาพ่อน้อยแบ่งมาให้ใส่นำ
อืม ขอบคุณหลายๆเด้อครับขอบคุณหลายๆขอให้เจริญเจริญ
เออ
พอยีรุ่นกำลังสิเฮ็ดอยู่อีกอยู่เจ็ดแปดอันโอ้ยพอดีล่ะ
อ๋อพอดีเลย
สิเฮ็ดเสริมกัน
อันก็บอกฮุงฮอนแลนด์หลังบ้าน
อืม
โอ
จ้า
โอ้้ครับ
นั่นนั่นเดี๋ยวต้นพ่อน้อยปลูกไว้บ่ทันสุกของเรา
อืม อืมเอานี่ก็ยังมาติดตามเด้อว่าสิได้กินเนาะพี่น้องเนาะนี่เนาะปลา
โอ้ ป๊าดพ่อใหญ่รุ่น
ให้นาคิดเป็นผู้มารังสรรค์ครับ
ใหญ่ๆนี่ปลา โธ่
เออๆๆพ่อใหญ่รุ่น
แม่น้องไผแล้วผู้ฝีมือเฮ็ดการเฮ็ดเนี่ยอยู่
เอ
เอาคิดเบิ่งว่ามันถ้าเบิ่งในคลิปโลดเป็นตัว
ในกินอาหาร ตัวใหญ่ๆเป็น
อตัวใหญ่คักเนาะ
ปลาน่ะ
ปลาตะมันเนาะ
อืม
จำเด็กหน่อยเกิดมา
เฮ้ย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  ก็ดี
ข้อยงึดข้อยงึดหม้อง
ตุบจุบยุบดีเนาะ
ยุม
เดียว
นี่เนาะ
ยะยุมยะยุมยะเป็นเบื้องน้ำเลย
พ่อใหญ่รุ่น
เจ้
รุ่นเป็นเบื้อง
ข้อยงึ
อืม
น้ำเลย
ดหม้องเดียวว่ามันอยู่เบ็ดได้จั่งใดเนาะ
อืมใส่ข้าวเย็นบ่หึใส่
สายหลีดผู้รุ่น
สายหลีดจ้ะ
ใส่หลีด
ครับ
อันล้ำอันขั้นเบ็ดเราก็เป็นล้ำ
ปาดโธ
เนี่ยปลาจี้เดือด
ไม้ไผ่ไหม
ปาดตัวนี้เงียบไปกี่เดือด
ตัวที่สามแล้วครับแม่นครับผู้รุ่น
โอ้มันมัน
ใช่เป็นผู้เหลืองอย่าให้พอ
บ
โอ้เหยื่อูอิหยัง
ข้าหมันนี่เตี้ย
เหยื่ออิหยังล่ะน่ะ
เนี่ยปลาจี้เดิดจ้ะ
เนี่ยปลาจี้เดือดไหมตู้
โอ
อ๋อ้
โอ้มันถือปลาโดอยู่บ่คักปานยังมีปลาโดบ่ล่ะหึ
ปลาตัวไม่เห็นปลาไหนเดี๋ยวผู้รุ่น
ที่สุดของลำพะยังคือปลาขาวค่ะ
โอ
แม่นต้องปลาเข้า
้
ถึงถือปลาขาวนี่คือสุดยอด
โอ้ ฟ้อนเกี่ยวกันเลยเตี้ยเอาจังได๋ยังติดตามรอแม่น้องไผกันเด้อพี่น้อง
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อน้อยขอบคุณหลายๆทางนี้บ่เคยพ้อเพราะว่ามัน
เดี๋ยวในแม่น้องไผ ก็ออกมาเฮ็ดสู่อยู่สู่กินอีกทีนึงครับ หน่วยบ่เคยพอแล้วบ่มีเนาะบ้านเฮามีแต่หนองน้อยๆธรรมดาจังซี่
มาด้านยามเบ็ดแล้วบอกว่าเอาขึ้นรถเลยลูกไปส่งสดๆ
อืม ติ <laughs> เอากำลังออกมาอีกจักหน่อยแหละครับ
เออพุ่น
จ้าแม่น้องไผ่จ้า
โอ้ยกากแต่ว่าผู้ขี่รถแม่
สวัสดีครับแม่ลูก
สวัสดีครับผมน้องไผ่อีสานเบิ่งหน่อยครับ
มันคือกันกากแต่ โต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 ไปเบิ่งปลาเงี้ยบักละโอ้ ตัวซ้ำน้องไผ่แล้ววะ ตัวเงี้ยๆเป่งๆคือหมู่พอน้องไผ่ได้แล้วล่ะ
ได้สวัสดีครับไอ้ตั้มสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ
อันพ่อ้ได้เด้นี่ไผ
โอ้ยอันก็
เอาน้องไปอะไรหยังตอก
ตัวใหญ่เนาะเอากาแฟว่าเอ้ยบ่นะ
เฮ็ดจั่งใดได้เนี่ย เฮ็ดจั่งใดได้
เอ้ยบ่นะ ใส่เบ็ดเอาบ่นะว่า
อันนี้คือหยังฟ้า
ถึกเบ็ด
โตโตได้มามีไม้สดๆเลยบ่นะโอ้
เฮ็ดเบ็ดแล้วติ
เป็นจังไดล่ะนี่
แน่นอนบ่ยากเด้อแม่น้องไผเป็นคนจัดการเองประเภทปลาตัวใหญ่ๆสิเพราะว่าเรา
อ๋อนี่แหมมัน นี่แหมมันขัวเจ็ดบ่
บัวตัวนะ
อืม
มีเจ็ดบ่ซั่นเด้อเขาว่า
นี่คือกันแล้วเนาะ
เจ็ดน้อยๆ
เอาจังได๋จังติดตามว่าแม่น้องไผเฮ็ดได้
งานละเอียดพี่น้อง
เป็นงานละเอียดตัวนี้
อืมต้อง
ตัว
งาน
แล่ต้องแล่ออกเด้เนาะ
ใหญ่ๆ โอ้ยเจ้าบ่เคยเฮ็ดเจ้าต้องเบิ่งเบิ่งแม่น้องไผโลด
วัยรุ่น แม่นบ่
อันนี้คือหยัง
เงียบใส่กบยังวะ
อันซื้อไม้หน้ามื้อนั้นได้หลายแล้วเด้อ
ยังว่า อืมหมานเลยบ่
มื้อเช้านี่ยามนี่หมานอุ้ยดีใจหลาย
อืมใครตบมืออยู่ผู้เดียว
<laughs> ตบมืออยู่ผู้เดียว
อืม <laughs>
บ่แล้วเปล่าไปยา
บ่
เดี๋ยวพามาเบิ่งแม่น้องไผ่กำลังคั่วปลาครับ ปลาตองตัวใหญ่ๆตองไก่ปลาตัวใหญ่เนาะ
เขาก็เขาก็เอาเกล็ดออกแล้วข้างหนึ่ง
ปตัวมีตัวว่ามันมีเกล็ดอยู่ตีมันนะ แล้วเราบ่เคยเห็นปลาตัวใหญ่
เกล็ดน้อยๆพี่น้อง
อืม
ต้องเอาออกให้มันเกลี้ยงๆกันเวลาเราไปต้มมันจั่งบ่
บ่เป็นเกล็ดว่าติมันจังบ่เป็นมันจังกินง่ายบ่ง่ายเนาะ
จ้ะ อืมเพราะฉะนั้นมันก็สิเป็นซากๆ
ปลา ก็แม่นมีหนองบันไกลๆทางเฮานี่บ่สนาแล้วเนาะจังได๋ก็ต้องไปหาใส่ให้ได้ล่ะ ถ้าเอาเฮามันบ่ขายมีตีล่ะ ทางเฮามันมีกบพอได้กิน เอาอัน
ทางเราหา
เอากบน้อยพอได้แลกปลาอันพญาน้อยนี่ล่ะเฮา
หายาก หายากเด้นี่ปลา
<laughs> อืม
ตองกายใหญ่
อืม เห็นพ่อน้องไผ่เนาะผู้หนึงได้หลายเนาะตัวใหญ่ๆจังซี่
พ่อน้องไผ่เพิ่นไปหาอยู่อ่างดอกกาย
อืม ทางระยอง
จ้ะ แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นปิดอยู่ปลาเพิ่นวางไข่
อ๋อ บ่ทันเปิดติ ทางใดก็ให้แม่น้องไผ่ ขัวเจ็ดขูดเจ็ดออกกันเด้อพี่น้องว่าสิได้กิน
ดีจ้าแม่น้องไอ้จ้า
อืม
ก็มา ไปปลาอย่างเด้อ นะหามเตรียมของ
ปลา
ใครเอามาให้ คือผู้โตใหญ่ครับใหญ่เห็น
ของพ่อน้อยพ่อน้อย
พ่อน้อย
เอาปลาเนาะปลาปลาเฮ็ดจังไดจังได
พ่อน้อยหมาน หาหา
ใส่เบ็ดเอายังวะ
เอาหามหาม
หามเตียง
หมานคักวะเอาขามาหอดหามเตียงเลยบ่นะ
โอ้ยงานหนักเลย
<laughs> บุ้ย
หามเตียงเขามา
เอาเอา
ลวกให้แน่
เดี๋ยวคิดเราเรานี่ได้ได้ตำเอาอัน แนวมาครับ
โป่งพะนะ
ต้มดิ
มีดเขาบ่หรอ
เข้าอยู่
อืมค่อยๆค่อยๆเนาะโอ้หนังหนาเนาะ ปลาตัวใหญ่นี่
ได้คือสิเป็นแต่
สิค่อย
แต่มันมุดทีม
อันนั้นเนาะ
อันดึง
เฮาได้นะโอ้ยอสมห้องมันเจ็ดมันจันอยู่เนาะ
สิมาดินมากัน อันนั้นบ่ติ
เออสั้นบักใหญ่พุ่นแล้วผู้นี้หนึ่ง
สิบ่
ปาด
สิบ่ดินแห้งไปยัง
มาใส่ใส่สอยเหง้าปัน
หลวงพ่อใหญ่เอาให้
โอ้หลวงพ่อใหญ่บ้านเฮาให้
หลวงพ่อใหญ่อันเพิ่นไปเที่ยวอินเดียไหม
โอ้ปาดคือได้ใส่สอยงามแท้บ่
เพิ่นเลย เพิ่นเลยซื้อมาฝากจ้ะ
อืม โอ้ โอ้ อืมลองลองเบิ่งให้พี่น้อง
ทดสอบเบิ่งเห็นผู้น้อยเฮ็ดออกว่าครับ
เออแม่อยู่เห็นบ่น้อยเฮ็ดมื้อนั้นแม่กับไม่ตีบ่หึกับไผบ่หึ
นี่ครับ ครับเอ๋มนตรีน้อยร้อยโลครับ
มันมันตี
เออ
อืม
อืม เข้าท่าแล้ว
อื ม
เออแต่ว่าเนื้อมันติดมาเนาะ
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเราจะขูดเอาก็ได้
เดี๋ยวค่อย
อืม เห็นมาแล้วคือหนังไก่ก็แล้วจัดแล้วเนาะ
เออ คือ
โอ้นี่เหนียวครับนี่เหนียว
อืม เป็นตาทอดกรอบดีเนาะ ตากแห้งแล้วมาทอดกรอบเนาะ
หนัง หนังต้มยำ
ฮะ จะได้แม่น้องไผครับ
ปลา
แอดมินเป็นคนแท้หนัง
ปลาจังได๋นี่
<coughs> ใส่เบ็ดได้ไหมหมวน
ปลาโล
<laughs> บ่น้อยละหมาน
โอ้ย
พอหน่อยล่ามันกันยังบ่
ไอ้เฮ็ด
หางใดก็ให้ แม่น้องไผ
ลอกหนังแล้วกันพี่น้อง
ลอกหนังกันเด้อพี่น้อง
ขูด
โอ้ขูดองตีเลยติ
ขูดเอาแต่เนื้อ
พ่อน้อยกับครูน้องสิ่งแล้วพ่อรุ่น
ขูดองจ้ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ขูด นี่เห็นบ่ ก้างมันก็สิ เอาทิ้ง
อืม โอ้ตัวใหญ่เนาะเป็นตะมันเนาะ โอ้เนี่ยที่มึงจะขูดได้
อืม ค่อยขูดเอา
โอ้ย ใจเย็นเติบตัวนี้
งานละเอียดนะ
<laughs> งานฝีมืองานนี่วันต่อ
อันปลา ปลาตองเป็นงานละเอียดอีหลีเด้อเดะ
แม่นบ่น่ะกิจ
แม่น
ต้องต้องกับบ่ได้คั่วเคยเต็มที่หรอกแต่ว่าเห็นแต่พอ
บ่
แม่น้องไผ่เฮ็ดประจำ
น้อยแล้วเป็นผู้ถ่ายคลิป
เพราะว่า
งานงานนี่ตัวเป็นงานละเอียดว่าติ
พ่อน้องไผ่ได้ ได้อยู่ อั่น
แม่นเนี่ยหมู่แม่น้องไผเฮ็ดออกมาแม่งามพี่น้อง โอ้
เดี๋ยว
นี่หมู่แอดมินออกมาติ หมุนโอ้ย
บ่ปกติมันสิเป็นแผ่นเดียวกันนำกัน
อืม กูท้องสี่แล้วว่าติ
ขูดจั่งซี้เนื้อมันก็สิออกมา
นะ ใกล้แล้วพี่น้องอยู่บ่โดนดอก อืม คนดังหอบฟืนมาแล้วพี่น้อง
บ่พอได้กินย้อนดอกดังซ้ำเนี่ย
สิมัน
ต้องไปหาฟืนมา
สิมากวนซีซีอยู่ซำนี้เตี้ย
แม่นเออ
เออ
บ่สุกย้อน
ต้องจัดหนักจัดเต็ม โอ้เป็นตาเฮ็ดสมดีเนาะแม่น้องไผว่าบ่
น่าจิตผู้พูดอันเคยคั่วปลาใหญ่นี่
มื้อนี้
คันแม่นข่อยก็จะเอามีดแหวอย่างเดียวล่ะนั่น
อืมฟักปกๆเลยว่าติ
บ่แหวนเนี่ยมันแหว
นี่แม่เป็นตาเฮ็ดสมแม่นคักเด้อพอดีมันเป็นหยังล่ะนี่
อันนี้ อันนี้สูตรพ่อน้อย แต่ว่าสูตรอัน
หือ
อืม
แม่น้องไผ่สิแล่ออก เป็นแผ่นแล้วบัดนี้จั่ง
อืม
ขูดหนัง
หงายขึ้นมาขูดเอาเที่ยเดียวเลย
อืม หือ
อันนี้
สูตรของเพิ่นนี่ล่ะ
เอาสูตรพ่อน้อย
อืม
สูตรนี้คือเป็นตาเอายากแท้
อืม
<laughs>
มันบ่คือสูตรฟักต้มเลยเด้แม่ตัวคันสูตรฟักต้มมันง่ายอยู่เด้
เออ
สิหลายได้กินแซ่บต้องเล่าว่าเป็นงาน
คอยคอยเฮ็ดเอาติ
ปลาตองนี่มันเป็นงานละเอียด เป็นงานฝีมือเขาเอิ้นกันเป็นงานเป็นงานฝีมือ
ติ เอาบัด คันเราไปตากแห้งนี่ก้างนี่โอ้ย
คักโพดบ่โลทอดทอดแม่ตัว
คักขนาดเออก้างหลาย
ขูดจั่งซี้ล่ะ
เนาะ
คันบ่ลาบเราก็เฮ็ดปลาทอดมัน เฮ็ดปลา เฮ็ดส้มปลากราย
อืม
ตอนนั้นเด้แม่พาเลายังเฮ็ดมาสู่เรากิน
โอ้นั่นน่ะ
ที่เลามายามอะ
ผ้าวดีภาค
สุภาวดีปาก
อืม
เอาหนังหนัง
มาเด้อมื้อนี้มากิน
หนังมันก็ต้องเอาออกแต่ตอนที่มาเฮ็ดซอย
มาเด้อแม่พา
อืม
โอ้เฮ็ด
กินเอาแหลก
มิสเตอร์จอห์
ซอยบ่ได้ดอกคน
มามีบ่ครับ
นบ่สบายก็ให้เซาไวไวเด้อจ้ะ
คนใจร้อน คนใจร้อนเฮ็ดบ่ได้ดอก
อืม ต้อง
คัน
คิดฮอดอยู่
ใจเย็น
แหล่แม่นต้องใจเย็นๆจั่งเอาได้
นี่ต้มดูกต้มมันโค้งมันพี่น้องนี่
หัวมัน
ต้มหัวต้มดูกต้มโค้งแม่น้องไอ้กำลังสิปรุง
ปลา ครบเพียงจ้ะ
เคียงปรุงเคียงแต่ง ใส่มะขามไปเด้อ
ใส่แล้วครบเพียงแล้วจ้ะ
เตี้ย ครบเคียงดูวัยรุ่นมักที่สมๆเนี่ยย่านลืมใส่มะขามตัวนี้
สมอยู่ ชมอยู่
เอาเดี๋ยวมากินเอาเทียงกันเด้อพี่น้องแฟนครับสมองสวัสดิ์แล้วครับ
หลายอยู่
แม่นครับ
แจ่ว
เห็นบ่น้อยเราเฮ็ดนะครับ
ดวงดวงดวงนี่ยังนี่ยังอยู่ตั้ม
เฮ็ดแจ่วขมก็สิแซ่บเดะ
ผมบ่รู้
เนี่ย
นั่น
แม่นครับนี่สูตรพ่อน้อยครับ
โอ้เจียวบีบีปาดตัว
บีปลาตองกายครับพี่น้อง
อืม
ลองเบิ่ง
แบบ
แซ่บคือแจ่วอั่น
สูตรขมๆมาที
คือบีงัวบ่
อืม
ครับนี่ครับ
น้ำฮ้อนได้อยู่ดู นี่หน่อย เอาละงั้น
ครับ
ลองเบิ่งสูตรเจียวขมของเฮ็ดมินครับ
สูตรพ่อน้อยครับผมวันนี้จำจำสูตรพ่อน้อยมาครับ
สูตรพ่อน้อย จำมาจำผิดจำถูกแน่เราวะติ อืม เอา
มาทันได้ใส่
ยังบ่ทันได้ใส่
ทันได้ฮอดเวลา
<laughs> อันนี้ล่ะว่ามันสิใส่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เตี้ย เตี้ย
เอามาสุกๆก่อน
<laughs>
ถือมาซื่อๆ <laughs> พี่น้อง กะเพราสุดท้ายจ้ะ
ใส่หลายๆอยู่มันหอมตัว
เรากินข้าว
แล้วกินข้าวว่ามันคักอยู่เด้
เดี๋ยวหาช้อนกัน
ซีมึงดูบาดนี้ อืม
จะแซ่บบ่
หอมห่วยๆเด้เนาะ
จะแซ่บบ่ลองดู
สิกินใบกะเพรานี่
ลองเบิ่ง
โอ้ อืม
แซ่บ <laughs> แซ่บผู้เดียว
<laughs> เสียบ
ครับ
แจ่วขม
อันนี้แจ่วบีปลาครับ
แจ่วบีปลา
<laughs> ว่าจะเป็นยังไงนะครับ
แซ่บพี่น้อง
อืมแต่ซีมึงเลยว่าเตี้ย
ครับบอชัวซิมเลยนะครับใครตายตายบ่ใช่
กันว่าสีขมๆหรือว่ามัน คือมักอยู่ล่ะแนวมัก
ขันเข้มก็จะเอาน้ำซะอีกขันขมไรก็เอาน้ำนั่นต้มซะอีกครับ
อืม ห่วย
มีแนวปรุง
<laughs> ลวกแล้วครับ
ลวกแล้ว อืม
น้ำหน่อยหนึ่งพี่น้อง แม่น้องไผสิร่วนจ้ะ
รุ่นสุกๆก่อนเด้อ แม่นว่าก้อยดิบก็สิเป็นตาแซ่บอยู่ปลามันบ่คันบ่เอาดูกออกเบิดๆจังซี่
อัน
เนาะ
ปกติเพิ่นสิลาบเหนียวเด้ลุงรุ่นปลามื้อนี้
แม่นอยู่เห็นพอน้อยลาบเหนียวล่ะโอ้ยเป็นตาแซ่บคักว่าตำอยู่จนว่าติด
เพิ่นสิตำ
ตามมันขึ้นไม่พอเลย
โคกไหม เออ จนว่าได้ขวดออกจากสากหมดเลย
พู้นแล้ว
ตาตาแซ่บความเขา
ตำจนว่าเหนียว
คุยเบิ่งตุ้ยเบิ่งเนาะโอ้ยนี่สิคักอยู่เด้
ทางเมืองเลยเพิ่นก็ลาบ
เอาเที่ยวได้เที่ยวหลังมื้อนี้มาลองเฮ็ดลองเบิ่ง ให้ก็กินหน่อยครับอันแอดมินจื้อสูตรมาเด้อ อืมคือแม่มันสุกแล้วบ่นี่แม่นไผ
สุกแล้ว
ฮะเอาหมดไป
ปลามื้อนี้บ่สุกง่ายดอก
เออโอ้ว่าบ่
แม่น บ่สุกยากดอกข้าวเดียว <laughs> ปลามื้อนี้บ่สุกยากกันเลย
โอ้บ่สุกยาก เว้าผิดพี่น้อง
น่าว่า
เนาะ
เว้าผิด
โอ้หูเดียวเลยวัน ทางนี้กำลังเตรียม ตัก ต้มปลาครับ แม่นไฟก็กำลังสิ เตรียมทับ
เอาเดี๋ยวนี้ เกลือเด้อพี่น้อง
จะว่าเข้าใจว่าผงชูรสเดียวติ
บ่ได้ว่าแนว
ชูรสจ้ะ
บ่ได้ว่าแนวอื่นนี่ล่ะ
อืม เข้มปานนั้นติ
พริกบ่ทันบ่เผ็ดดอก
ถ้าติดติด
เพราะว่าผู้เฒ่าได้กินนำ
ติดลูกโดดเอาเนาะ
จ้ะ
นี่แหล้ว
นี่ข้าวคั่วพี่น้อง
ลาบ ข้าวคั่ว
เห็นพริกทอดนะซ้ำอยากกินอันลาบเป็ด
อืม ถ้าอยากกินเผ็ดกันนี้
เนาะ
มาบ่ถือขวาถือลาบเป็ดมันนะ
น้ำปลา
ลาบเป็ด
เออเนาะ
ลาบเป็ดลาบไก่ลาบเป็ดแล้วว่ามันยังงัน
คิดคิดว่าเจ้าของได้กินลาบเป็ดเอา
นี่เนาะ เอาจากมือยังเฮ็ด
ทอดใบมะกรูดทอดใบบะหมี่
หอมข้าวคั่วพี่น้อง
อืม
ขึ้นเอ้า
โอ้โห ทางนี้ตุ่มเลยพี่น้องเอ้ยสามถ้วย
พี่น้อง
บ่รู้ว่าสิเฮ็ดโรงทาน
อันนี้บ่หั่นหรอก
อืม
คำหน่วย
อืมข้าวมวย
บ่ได้ตั้งท่า
อืม
คำ
ซั่น
คันเฮายันบ่เผ็ดก็จึง
หน่วยเลย
จัดไผจัดมันเลยเนาะ
หอม มีสะระแหน่
นี่ต้นหอม
ต้นหอม
ว่าทำบุญกับลูก
คนเข้ากันจักหน่อย หอมห่วยห่วยล่ะพี่น้อง
หอมข้าวคั่วเนาะ โอ้คักอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
เอ้า ลืมบักนาว
ลืม
โอ
พี่น้อง้เอ้ย
ย
โอ้ยบักนาวก็บ่
ว่าแต่อย่าลืมผงชูรส
บักนาวก็อยู่นี่ล่ะ
มันมันก็บ่จริงใส่แน่นอนอืม
ว่าแต่อย่าลืมผงชูรส
สมพ่อแม่นใครตัวบ่ซิมึงบ่สมปานใดวันนี้ว่า อืม
บักนาวสุดท้าย ลืมว่างั้น
อืม
จั่งซี้ล่ะ
ลงใส่ลงครัวอยู่นี่แหละติเฒ่าบ่ทันแล้วเด้อค่อยว่ามันสิเฒ่าไปอีกต่อไปอยู่ อืมคนเฮาธรรมดาล่ะตามวัยตามอายุ
ซ่อน
ตามกาลเวลาแล้วแนวหมู่นี้
ตอนมาแน่ตาม
โดดใส่บอมก้นก็น่าบ่ติ อืม
ซิมน้ำอยู่ดอกครับ
ขนาดลอก ขนาดลอกการซิมเด่นพี่น้อง อืม จางเข้ม
บักง่ายบ่ครับ
จาง ขาดบักนาวอีก
เออออกไปกัน ใส่ของแนวเทียนนี่
โอ้แต่ว่าเนื้อนุ่มดีครับ
นุ่มนุ่ม
โอ้ก็เป็นตะหนุ่มแล้วเนาะบ่มี
ครับ
เป็นตาเฮ็ดอันนั้นเนาะนะเจ๊นะแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากราย
ดูกเนาะ โอ้
ถูกใจผู้เฒ่า
บู
เพราะว่าเนื้อมันนุ่ม
บูพอดีเลยตัวเตี้ย
แต่ว่าแกงแกงเขียวหวานคือสิแซ่บเนาะ
อืม
แต่บ่เคยกินจักเที่ยเลยครับ
ผมมาเลยเสียสู้กินวาได้ไหม
มันสิบ่เสียของบ่เอาไปเฮ็ดหั่นหมายถึงว่า
โบ
โอ้ยตั้ม
แซ่บคือหยังเนี่ย
ปลากรายคือคนภาคกลางเขาบ่ได้มาลาบคือเฮาได
แม่น
เขาชอบมัก
แม่นบ่ครับ
คือแกงเขียวหวาน
มักมักเดียวเตี้ย
เขามาแกง
อืม
ลูกชิ้นเขาเฮ็ดลูกชิ้น
เอาตำซิมอีกด้วย
อืม
จิ้มไปจิ้มมาเบิด
ก็สิซิมดูปานนี้สิบ่
เอาน้ำไม่เนี่ยน่าซ้ำปฏิบัติได้เตี้ยเป็นยังอิ่มเราเด้ดีว่าได้เตี้ย
เนื้อนุ่มนุ่มเด้
อืม
อืมข้าหนุ่มจะหันหนุ่มตา
หมู่หนึ่งเลือดน้ำลายถ่ายอยู่นี่เป็นไงจางเข้มพานอยู่เด้เนาะ
โอเคเลยเด่นครับว่า
คือว่า
บ่แซ่บเป็นอยู่
ขวดไปยังไง
เอา
เอา
เอาซี่มีก่อน
เอาพอแล้วพี่น้องพอแล้ว
ได้กินบ่เนาะพี่น้อง
ได้กินได้กินอด
บ่ทาแล้ว
เฮ็ดใส่อันหมูนี่ซื้อดอกว่า
เอา แซ่บแท้
อืมแซ่บแท้เลยพี่น้องเอ้า หาโลกหาโลกมานี่ นี่ละร้อยหนึ่งได้สำนี่ละ
อืม
อืม
ขายเพียงไหนไหม
โอ้หายากเด้ปลานี่บ่หาได้ง่ายๆปานนี้เด้ อืมจานละร้อยนี่บ้าเนาะ
เพื่อความสวยงาม
อืม
ปลาหายากเด้นี่
แม่นโอ้ยหายากแล้ว
หากินยาก
อืมมีแต่ปลาขาวอยู่ไทยปลานั่นหมู่นั่นเด้ธรรมดาแล้วปลานี่หากินยาก เอาอยากมาไงมากินนำกันเด้อพี่น้องแฟนครับสุหมองสุวัสดิ์แล้วครับ อันนี้ไว้ใส่ก่อนแม่นลงไป
ไปถามป้าปุ๋ยกับแม่วันศิลป์จักหน่อย
โอ้
ไปธุระนะจ๊ะ
ต่างคนต่างมีภารกิจการงานคือกันเนาะพี่น้องเอ้ย ไปไปเดี๋ยวมาเฮา
เป็นพุ่งบ่เอามาอีปอเนี่ย
บ่ได้ นี่ถ้วย
เอาล่ะเด้
หาเบิ่ง มามาพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
กินข้าวสวยนำกัน
โอ้เขาสวย
เห็นบ่จ้ะ
ข้าวสวยแล้วบ้านเฮาเอิ้นคัน คันเที่ยงมาหาใบม่วงใบหยังเอิ้นทุกบ้านเฮาโบราณเพิ่นนั่นก็สวย
แต่หนังมัน
ถึงบ่ล่ะ
มาเด้อพี่น้อง หอนยามกินครับ
ผักกาด
มาเด้อพ่อน้อยซอยเดิมครับผม
มากินลาบปลาเด้อพ่อหน่อย
แซ่บอยู่
หลายๆเดียวปลาตองมา
พ่อน้อยดีว่า โอ้ยอยู่พี่ก็กินด้วยกัน
ไม่กินแซ่บๆ
อยากไปพ้อคือพ่อหน่อยเบิ่งเนาะ
มีแต่สิบอกพ่อน้อยแล้วมาหา
คือ
หางกบ
ตื่นเต้นค่ะ
แม่นอยู่กันห้องพ่อของสันไข่อยู่เด้
มันปลาหน่อยพ่อว่าตื่นเต้นเฮาหรอก
อืม
เปลี่ยนเปลี่ยนอยู่ด้วยนะครับ
เต้
แม่นครับ
ยันมันรุดเนาะลูกเนาะ
ปากภาคบวกเลยเหรอแบบว่าภาค
ปลาตัวใหญ่คักปานนี้เนาะ
แม่นครับ
เอาเลยลูกเอาเลยลูก
บอกต้องไม่ต้องบอก พอใจเย็นใจเย็น
บอกพ่อ ใจเย็นเด้อ
เพราะว่ามันไปของมัน ของหยาไว้ไหมพ่อ
อืม
หาที่ทอดตามเบิ่งเด้อหอมหอม
น้ำก็สิใสๆซะแล้วเดี๋ยวเห็นตัวปลาเนาะเหลืองลงเลย
แม่น
หือ
นี่ปลาฮอดติ
คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
ต้องสิย่านนั่น มันหลุดซะแล้ว
แต่ว่าขี่รถเข้ากลางบ้านเลยบ่มื้อเช้า
หมอ
<laughs> แต่แม่นใช่ใช่ถือปลาที่ขี่รถเข้ากลางบ้าน
บ่แวะบ่แวะเฮียนง่ายดอกว่าติ
แต่ว่า
เดี๋ยวปลาใหญ่
พอหน่อยเพิ่นหาล่าปลาขาวอยู่ครับ ยังบ่ทันได้
อืม
ปลาขาวคือเจ้าพอได้ไหมคุณลุง
อืม
ครับ
ไอ้แม่ถามเนี่ย
ครับ
หมองไปตึกแหเนี่ยแม่นมันน้ำเลิกบ่ วางลูก
<laughs>
แม่คิดน้ำจังเอาอย่างนี้เนี่ย
อืมบ่
ก็ประมาณแอวนี่ล่ะแม่ตู้
กินน้ำลูก เรามองลึกมันมันเป็นเจยลงไปติ
อืม
บ่มันระดับเดียวกันนี่เด้แม่
อืม
มันระดับเดียวกันบ่ต้องว่ายน้ำเป็นอยู่
ว่าว่าแม่ตู้จังว่าติ
ซื้อเสื้อชูชีพให้ติล่ะ
<laughs>
มันจะงุ้มปลาได้บ่ล่ะแม่ละคือน้ำว่าพากันไปไหนนอกกับพ่อหน่อย
คันไปใส่เบ็ดเอาไปพร้อม
ว่าก็สิระวังอยู่นั่นล่ะ
อ๋อ
อืม
กระดูกนี่ก็แซ่บ
น้ำหลายๆก็จะลง
อืม
บ่มันเป็น น้ำสะพานโตนลงมาแต่เทิงๆพุ่นนะ
น้องไอ้อะ
มันดูดคนอยู่ได้แม่ตู้
มันน่ะ
นี่ที่
มัน
มันหมุน
เกี่ยวผม
เป็นตาย้านเนาะ
หมุนตะไคร้ติไอ้มันบ่อืม
แม่น
แล้วน้องไอ้สิไป
มองไกลๆคือมันสิลงมาแล้วมันสิดึงขึ้นนี่เห็นไหม
กับปากกา อืมมันสิหมุนคนขึ้นไป ทะยานเนาะ น้ำแห้ง
แต่ว่ามันก็ มันก็เล่นน้ำดี
ถ้าตามน้ำมัก มักเล่นน้ำ
โอ้เบิ่งหันลูกชายโทรมาหาพญรุ่นเด้อพญรุ่นเอิ้นกินข้าวแน่ลูกไฟอยู่ชุมแพ
หือ บ่
มันเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
อืม
สอนน้ำผู้รุ่นทีมงาน ลาบปลาตอง
มีอัน คนน้อยเว้าอยู่ข้างง้องแงงแงงอยู่
เสียงหลานไส้
หลานหยังบ่
ลูกน้อย
โทรมา สิฮอดพ่อรุ่นกันนะ
อืม เนี่ยมันนุ่มดีเนาะ
เอาไปทอดเผ็ดมัน
ครับ
อืม
ไม่เผ็ดครับ
บ่เผ็ด
หอม
หอม
มาเสียติ
ว่าบ่เสียซิมบ่ติ
หักจับเบิ่ง
จิ้มเบิ่ง
จิ้มไป
จิ้มเบิ่ง บ่เผ็ดเท่าพริกขี้หนูดอก
พี่กินหอมไปอีกแบบหนึง
นี่พอ อืม
พอน้อยแล้วมักเลยเด้พี่กินหนูแม่ตูเก็บไปปะ
มันเผ็ด
มันบ่ได้เผ็ดจัดนะมันดูมันมันเผ็ดหอม
แต่ว่า
พริกต้นนั่นคุ้มค่า
อืม จำซ้ำมันออกจะ
ต้นใหญ่เนาะ
เก็บให้นาแอนะพ่อออมเด้น่ะ
จะหลายเที่ยแล้ว จำอยู่ซ้ำมันแต่ว่าจะเที่ยแล้วนะพริกพริก
จำมา จำมาสิตัดออกเลย
ครับ
ไปฝากทุกคนเนาะ
เก็บให้นาแอไประยองเนาะ
ตูเสี่ยงจำไปแจวขม
อืม ผมหวานอยู่
แก้วบีบีปลาติ
แม่นไหม
น่าขึ้นละ
อืม
สุกละ
ลืมจำจังหวะจำคำหนึ่งแล้ว
เพิ่นก็ล่ะเห็นพุ่งบ่เอามาให้ก่อน
พุ่งเว้นน้องเนี่ยนะ
ได้หรือเปล่า
เอาเอาอย่างนี้พุ่งเดียวกันเนาะคือ มันมีตัวเดียวนะ
แต่กี้เพิ่นลาบปลาเพิ่นคือฟักอ่างใส่กันหมดเลยเดี๋ยวสมัยนี้เพิ่นทันสมัยเนาะ
โอ้ตัวใหญ่เลยไม่รู้
อืมบางเยอะปะน้อย
คันปลาขาวฝากได้อยู่แม่
มันกลางไงมันกลางไง
นะครับ
สมัยนี้ขูดเอาแต่เนื้อมันดีครับ
ทำแก้วผมเลยเป็นยังไม่คุยได้
มาเด้อพี่น้องผู้ไปท่านกินข้าวสวยข้าวเที่ยงข้าวแรงก็ดี
ลาบปลาตอง
แสมกัน
มาเด้อจ้ะ
ลาบปลาตองแซ่บๆ
ผู้ที่ถอดปีคือหอมหินหินดีแต่ไป
แฟนคลับอยู่เมียงนอกเมียงนากรุงเทพเมืองไทยอยู่ซุหม้องซุ
แม่นางไอทอด
เจ้
ปืน
บ่อนล่ะพี่น้องมาเด้อแซ่บๆ
กันว่าแซ่บมันเอาก้อนหมูเดียว
เป็นบ่แสบแม่น้องไฟติดเจ้
กันว่าแซ่บบ่แม่น
มันหอมพอดีมันกรอบพอดีเลย
โอ้ลูกโดดดอกเดียว
อืม
คือว่าบ่เผ็ด
อยู่
มันหอมดีจัง เดี๋ยวก็มาจุหลัง <coughs> เมนูที่อยากเดี๋ยวพอจะจัดให้
ไม่อย่างนะ
ลาบเป็ด ตัวใหญ่ๆเนาะตำเนาะ เอาหนังมาต้มเปื่อยๆมา
ผู้รุ่นนี่กินได้บ่ล่ะพ่อ
แต่ว่าพ่อพ่อสิเป็นผู้นั่งเบิ่งทางหลังกล้อง
กระเทียมซิมเบิ่งหน่อยๆนี่ล่ะบ่ซิมหลาย
หลับ
มันจะปากตัวเนาะแล้วไปตัว มียาดีอยู่
ย่านยังล่ะพี่
อย่าปวดหาย
อืม
ทอดพริกทอด ใบ
บักมี่
บักมี่
ใบบัก
ใบ
อ๋อ
ลืมลืม
บักหูด
เข้ากันคัก
เก็บมานำ
แต่ว่าเราก็บ่เคยเห็นจักเที่ยเดะครับลาบเป็ดเนี่ย
อีสาน อั่น พ่อน้อยซอยเดิมก็บ่ทันเฮ็ดอยู่
แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นถือเคล็ดเดะครับแบบลาบเป็ดสู้กันมันจะบ่แม่นแนว
แม่น บ่เฮ็ด
แต่ว่ามันสิพอแล้วเพราะว่า
มันให้ให้พี่น้องได้แต่ว่าบ่ให้บ่ให้หมู่กับเสี่ยว
เฉพาะเฮานี่มันกินได้อยู่
อืม
ไทแขกประมาณว่าไทแขกมานี่
บ่ให้เอา
สิบ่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 มาแม่
แต่ว่าไทเรือน
คันอยู่ในกลุ่มไทเฮียนเฮาสิมันกินได้ ตำราคือเป็นจังซั่นนะ
เอาหัวบ่
เพิ่นนั่นเพิ่นมีเรื่อง
เออเข้ามาจั่งหน่อยเนี่ย
ของว่าจั่งแม่
จั่งซั้นเราก็สิบ่ได้กินลาบเป็ดจักเที่ยเนาะ
ว่าพ่อน้อยว่าคนที่เป็น
อยาก
อืมเป็นเสี่ยวกัน
เป็นหมู่มาหาเป็นเสี่ยวมาหาจั่ง
อืม
อืม
ซี้จ้ะ
มันสิแตกกัน
แต่ทรายก็บ่ได้ถามเหตุผลหรอกว่ามันเป็นหยัง
อืมมันสิแตกกัน
อืม กินลาบเป็ดแล้วตีกันเนาะ เพราะว่า
อืม
อืม
กินกับเหล้า
อืม สิแม่นอยู่ดอก
สิไปตรวจว่ามันแตกกันบ่แม่นเด้ว่าติ อืม มันเมาเหล้าตีกันซื่อๆดอกหมู่นี่ โอ้ ตามสีดอก แก้วขมก็เขาทาอยู่นู่นตำ
บ่ทันได้ชิมอยู่
แต่ว่ามันขมแบบ
ขมมันหวาน
บ่บ่คือจั่งบีงัวนะแต่มันเลยบ่ค่อยฟัง
ถ้วยนี้น้ำใส่แซ่บน้ำ
อืม
ไปอีกบ่
น้ำ
มันขมแสบเลยครับ
แม่นบ่ครับ
นั่น
มันขมแบบออกหวานๆประมาณ
แม่น
กินกับซอยจุมันสิได้บ่เจ้ อืม
จุปลา
นายแอตัวคันเราเฮ็ดดีดีไอ้คันเราได้มาเนี่ยเราเคยได้ปลาใหญ่
นี่เราขอบคุณแฟนครับสมองสมบัติแล้วครับที่ติดตามที่ชมขอบคุณหลายๆเรื่องพอหน่อยแม่ปางที่ให้ปลาตองไก่ไงมาลาบสู่ลูกสู่เต่าสู่ทีมงานกินมื้อนี้ครับ
เด้อนายแอ
คลิปนี้มื้อนี้ไปรุ่นพร้อมทีมงานครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า สวัสดีไม่แห้งเด้อพี่น้อง